หลานน้อยก็รับละ ทั้งรับทั้งขี่รถ <laughs> มาหอทานแล้วทุกคน นี่ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไฟ
ตุ้ยเราสองคนเลยเนาะ
นี่กันหลาน
น้องก็จะแห้งนะ ไก่อูยาก็มาแล้วนะ ไปโรงเรียนได้กินในนั้นเด้อดูเด้อ
ต้มข้าวเปะสู่น้องๆกิน
กินแล้วพาได้ไปโรงเรียน
เป็นเริ่มโมนบ่เฮาเห็นมื้อแรกนะ
มูน
โมนเห็นไปเลยแน่มื้อนี้นะ
อืมโซ โซเห็นไหมเลย
สบายดีทุกคนสบายดีตอนสายเมื่อนี้ละน้อยเอาโทรศัพท์ไปเปกเนี่ยเอาไปแต่ว่านี่ทุกคนแต่ว่ามื้อวานนี่น้ำท่วมไปบ่ได้มื้อนี้ก็ท่วมอยู่ในหิตกับเจ้าว่าแต่มันลงได้แล้วรถไถหันไปได้อยู่รถจักรก็ได้ลุยไปแต่น้อยครับรถจักรบ่เก่งก็เลยเธอพอพาไป มีพ่อเฒ่าโหดไปนำ แล้วก็น้าพร้อม น้าสาวพร้อมพาหลานน้อยไปซักยาเลย ทุกคน น้อยนี่แดดละน้อยถ่ายที่มือฝนตกมื้อนั้นนะน้ำฝนเข้าแล้วก็ ตุ๋ยเลยนะเปิดเครื่องบ่ขึ้นเลยซากก็บ่เข้าแต่มื้อนี้ก็เอาไปแปลกไปซ่อมอยู่หาเจ้าได้ พอพาไป เอารถอีแต๊กเข้ามือ มื้อนี้แดด ว่านี้ก็แดดอยู่แต่ว่าน้ำมันบ่ลงฝนตกแห้งเลิกเด้ ขี้ตม
เราไปที่มอทางเดียวเนี่ยไปเรื่องของ
เออ เออมันแม้นั้นมันสุขยาก เอายากแล้วก็ลกยางเอาเหรอวะ คนนึงก็ขาไฟว่ะ โอ้ยเยอะ
น้าเหรอ
อยู่ได้ปลาขาวปลากระบอกมันนะ
คนดึกอยู่ทำมันทึกเนาะ
เออ
ค่อยนะจนพาดแหนพาดหัวเข้าไปจนผู้ไห้มื้อนั้นนะ
บัดแกงก่อน
อืม
ได้สองสามถ้วยเลยมา
หมายเดี๋ยวเราไปทำทุกวันนี้นะอ๋อเขาแทงมาเกิดบ่
ขี้ตมทางเบิด
เออก่อนขออนุญาต
โอ้ตายตายตาย เงี้ยนั่นน่ะ
โดดนี้แหละหยาน ก็เริ่มแห้งแล้วแหละแดดสองมื้อแล้วนี่
ตอนนั้นน่ะอันนี้เราไปไม่ได้เนาะ
อืมไปตอนนั้นนะ ค่ารถใหญ่กัน
ไปแค่จะพูดจะพึ่ง
หลานน้อยก็รับละ ทั้งรับทั้งขี่รถ <laughs> ทั้งขี่รถรถจะถอนอยู่กับรับเลย
ไก่ ก็ได้ ว่านอนอุ้ย
<laughs> โยนโยนเดี๋ยวซ้ำโดนอู่
อ้าวปะ สังกะสีเนาะแอมป่าค่ะ ง่ายได้ ข้าวอยู่ได้ มาหาจะ
โอ้ยเลยมาลำไย มาตอนนั้นเนาะมาลำไยเป็นโงนอยู่หลายหลาย
น่าจะเยอะนะ มันจะแต่งไว้
มาฮอดหานแล้วทุกคน นี่ หานนี้เลยฮะว่าแปลงตอนนั้นนะแปลงฮะก่อนในเสือรอดแปลงเธอที่สามสิรอดหรือบ่ครับทึกน้ำฝนและกะสากบ่เข้าเลย เฮาจะบ่ได้ท่าเอานะทุกคนถ้าเอาไปในเมืองก่อนมาจังเวเอาพระเจ้ายังไม่ได้แปลงแล้วไปต่อ น้ำท่วมให้หน้ากับเจ้าแถวนี้
เนี่ยคำไม่มีของคุณนี่กาแฟ
นี่ทำเป็นนะเฮ้ยนะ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 
เสี่ยวกันละ
โอ้น้ำไหลแห้ง
ได้แล้วเหรอ เออ ข้างอะไร
ไหลมาแต่เหนือ เห็นกระเจ้าถ่ายคลิปลงเมื่อวานในทุ่มเบิดแถวนั้นบ่เห็นหอนยา ยี่บนทางหันมันเลิกนะ น้ำยังไหลผ่านอยู่ ทันได้แห้งคัก
หาจะได้ยาเลย เออ เออเดี๋ยวนี้เนี่ย
นะ แถวนี้นะทางแถวนี้นะโท่วมเบิดเมื่อวานนี้น้ำแห้งแห้งนี่ลงเลยยังอยู่บนหัน
หาสิพันนี่ได้
ก็สิพัน คนสิพัน
เออลงเสื้อหลังกับที่สามรถสองขั้นคนสามคน
โอ้ไม่ได้ค่ะ คนสิพันนั่นแหละ
รถจากคู่ขับเก่งกับอูไป
ตั้งแต่บริการได้บริการแล้วเนี่ย
เออ
เออต้องเรียนนะ เนี่ยโยนตัวนี้โอ้โห
เฮ้ยยานมันน้ำพัดไปน้ำแห้งอะ
รถไถได้รถจักรมาย่านก็คู่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวข้าวเห็นได้จ้ะ ข้าวเถอะ ข้าวพวกแห้งเลยไม่ได้แล้วล้างรถ เออเนี่ยได้ทางรถดูดู ล้างรถ
อาจารย์ตึกจะลง
ล้าง จะได้เป็ดด่างว่านนี่ก็ซื้อตัวนึงประมาณโอ้ยหายเด็ก จะลงจะลง ประมาณก็ซื้อไม่เนี่ยนะบ่ซื้อเลย มาได้เป็ดด่างเก้าด่างสองสามก็เลยเดียว
แถวนี้ก็น้ำทางหมด
บางละว่า แหมก็ดีหรอ เอาขันมือแค่ได้ซักเขาเขาบ่มือ
มันนี้วันตลาดรถก็สิหลายๆแน่แต่แม่น้อยบ่ได้มาขายมื้อนี้บ่มีแนวขายไม่ปิ้งกับเขาเจ้าบ่เอาแล้วเขาเจ้าสั่งอยู่ที่แล้ว
เราตัวเป็นไม่เท่าหายหน่อยจ้ะ
เข้าโรงหมอ
แบบมีเงิน
เข้าโรงพยาบาล
โอ้นี่
นี่น้อยตื่นแล้ว สาวพาไป ประมาณนี้นะทุกคนของหมอเมืองอาสพร
ควายจิ๊บมาแล้วจะซื้อเนาะ
เอาเบไม้อยู่นี่ทุกคนโหดแต่เตมือซื่นวาดนี่ก็มาบ่ได้แต่ก็จะเอาเบไม้เลยแปลงโทรศัพท์นี่
เงินมากกว่านี้ เข้าไปซื้อควายชาจิ๊บ
เอาเบไม้เลย
เข้าตลาดสิ
นี่ก็คือของละสาว
หาเนี่ย ฮะ หาซื้อควายฮะ ก็เข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้แหละ
ไปน้ำเดียวแหละ <laughs> อีตาพอจะซื้อไฟมาสารจิ๊บ
อืมมาให้พูดเดี๋ยวนี้
นี่เบไม้เฮา
เข้าไปแล้วพูด
เหี่ยวแล้วประจักได้หลายมือเลยเพิ่นก็ จะเอ อ้าวยังอยู่ทุกคนยังบ่ทันเหี่ยว เบโทเลนกับกระทันนี่เมมะพร้าวของ เข้าตลาดวันนี้ทุกคน อีตาเพิ่นบอนขับก็หย่าเนาะวันนี้เนาะพยายามจี๊บไปหน้าแล้วขับก็หย่าได้ก็หย่าใหญ่ <laughs> พระโหดซื้อเสื้อจี๊บ
หือ
ภาษาจี๊บเสื้อป่า มีหน่วยตัวน้อยตัวเยอะ
เลิกใส่นะจ๊ะ ใส่แล้วเลิก
บ่ได้เก็บมือเลย
เออง่ายไหมของใคร
เรา
มื้อนี้ซาโตล่าบ่ได้มานำบ่ดีบ่แพนเพิ่นเข้าโรงเรียนทุกคนเปิดเทอมมื้อแรกที่หนึ่งเดือนเก้า เพิ่นไปโรงเรียน ฮ้อน
ควาย
บ่ได้ให้บ่
มันบ่กลับ
ถ้าบริษัททำมาหลายคนนะทำบริษัทอยู่บ้าน
เออ บ่ได้ซักซ้ำ
ชี้เมื่อกระทินดีเนาะ
หลายคน
สารแล้วก็มาย่าย่าเต็มกว่า
ต่อคิวยาว
ต่อคิวเหงา
ไปบ้านนั่นเลย
ไม่น่าจะเพิ่นให้แล้วเนาะ
เออ
ซักละ
เอ้ย
บ่ซักซ้ำอันสะพอนฉะนั้นเมื่อซักอยู่บ้านว่ะ ฉะนั้นเออ
เออข้าวเป๊ะมื้อต้มสู่น้องๆกิน น้องๆก็จมเยอะได้หลายมื้อแล้วบ่ได้ให้มาตลาด เอาข้าวโนไป แล้วก็เอาอัน นำซานม ให้เขานะเฮ้ยตา ได้แล้ว อืม
เออ
อีตาน้ำมะพร้าวเย็น กินบ้างดูบ่ได้เด้อเลยเอาเฮาซื้อเฮอ
บ่ได้ กินละ
อ๋อลูกหลานซื้อเฮอก็กินนะบ่าเอาแน่
<laughs> เอาโลด อ้าวซีเบิ่งดูแซ่บบ่
ผู้เชี่ยวผู้กินไปสั่งได้ได้มา
เฮ้ยกินน่ะบำรุงเพื่อมันได้แห้ง
นี่เฮ้ยพอ อ่ะเย็น
น้ำก็เมื่อกินอยู่เฮิรน
ป้ามากินอยู่เฮิดเรานะ
ไปตลาดไปลำเผานะ
ฟังเราเอา
จิคิดเยอะไปเลยซื้อเอาเลยแม่ เยอะไปเลยเมื่อกินแจ่ไปแดกอยู่เฮิรน โอ้ยมันหายแล้ววะแม่
กลับบ้านวันนี้
เออจะพุกล้อละ
มาซักยาก็ไม่ได้ซักยาซ้ำ เสือจี๊บอีตาก็ยังมาหาเบิ่งหานี่หาจะซื้อหัวหาดเบิ่งเป็ดเลยเป็ดน้อยหาก็หัวอ่านเบิดละ ตัวเลยว่าเฮาเอาเมื่อนั้นนะ ดิ ตัวนี้แหละ นี่ ลืมละ เสื้อเป่าซ้ำนี้กะ สองโคนนี้สี่ร้อยบาท โหหารให้ก็สามร้อย จนที่ฮอดสองแสนแสนปลาย เออเมื่อสารวันนี้ซ้ำจีสารอีตาเอ้ยได้จิบ ได้ช่วยจิบส่งโคนเลยซึ่งเอาโทรศัพท์กับเจ้ายังบ่ทันได้แปลงเฮ้อทุกคน ยังเอ็กซเรย์อยู่ ก็เจ้าเอาอันเบอร์โทรเฮ้อแล้วก็เจ้าเอาเฮ้อโทรมาถามก่อน ว่าเขาเจ้าแปลงได้แล้วจังมาเอามื้อหน้าพุ่นละทุกคน
ว่าเป็นยูเรื่อง เอาไปเฮ็ดโบกระ
น้องๆกำลังเลิกโรงเรียน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ซึ่งเฮิมแค้นขึ้นรถไถในอีพอนี่
ซื้อแต่อย่างนั้นแล้ว
ถงไหมเพิ่นนี่กะมึงโอ้หนักแท้ อาจจะโคปึมนะโคเธอฝ่าย
ตุ้ยเราสองคนเลยเนาะ
นี่กันหลาน พอดีกับซาโตล่าแล้วพากันละกันมือ ละสามได้ไปโรงเรียนกันรถคันเดียว มีรถถีบคันหนึ่ง มาแต่นครหลวงคือเก่าอันนี้ก็ทุกคนไปหานใหม่บ่แม่นหานเก่า ลองคว้ามึงก่อนเหี่ยวมือละไปจักสามสี่ห้ามื้อนี้เดี๋ยว
น้ำท่วม
เอาไปเอาก็ได้ โทรศัพท์กะ พระเจ้าแปลงยังบ่แล้ว แล้วเขาเจ้าว่าเขาโทรถามมันมือเขาเจ้าแปลงแล้วจะไปเอาแล้วเขาจะโทรถามประมาณสองสามมื้อก่อน ยังเอ็กซเรย์บางอยู่ น้ำเฮาเฮาไปถ่ายคลิปมือฝนตกพวกนั้นเลย น้ำฝนเฮา นอกอีเธอที่สามอย่าแล้วเลยอยู่สามเธอนะสามเธอตายแล้ว
ติ่งนะ เจ๊กกัน <laughs> เล็กน้อยก็จะเห็ดนะ ไก่อูยาก็มาแล้วนะ ที่ได้ตัวนึงนะ
เกยอย่าตอดเกย จะอีโอ้จะเป็นเธออาบอาบมือใบจนมาก ลายมือแล้วเฮ้ย
เอ้านำโทมันยังบ่ท่วมเฉย น้ำเชื่อ ดอกน้ำเชื่อเลย
เขาติด
โอ้เขาก็แย่มาโค่นเฮ้ยลูกเอ้ย เพิ่นก็ไอ้พักอะไรเฮอนะ
นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้สองร้อยบาทพอทุกคนเขาซื้อฮะโกนนั่นนะร้อยหกสิบบาทเลยต้นนี้นะสองร้อยบาทเพราะว่าต้นมันงามเจ้าละขายแพงอยู่ลาวนะเบ้ไม้แพงทุกคนบ่คืออยู่ไทยเดี๋ยวมี เอฟ ซี คอมเมนต์แล้วหน่อยว่าอยู่ไทยนะต้นห้าสิบบาทกับพ่อซื้อแล้วทุกคนถือว่าถืออยู่ห้าสิบบาทนะ ห้าร้อยจนฮอด สองร้อยผู้ต้นนี้นะ
เงาะมันอ่ะ มันฮักที่ได้
นะมัน
อันนี้ต้นทุเรียน เอา เขาติดคักเลยเนาะ
โอ้ยายมันเตะเหอะ
เขายามันโค่นเลย
อืม มาน้ำรถน้ำล่างนะมาแล้วนะ
มีเอฟซี ว่าเฮ้อ Larnoy ซื้อต้นทะเลนมาปลูกเนาะทุกคน Larnoy ซื้อมาปลูกเลยเด้อ ซื้อมาปลูกลองเบิ่งทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเป็นหรือบ่เพราะว่าดินอยู่ฝั่งลาวหั้นนะดินแบบดินร้อนนะอากาศร้อนแถวบ้านเฮานะ ถ้าทางอันฝั่งลาวกับทางภาคใต้ลาวใต้พุ่นน่ะจะเป็นทุเรศนะเพราะว่าอากาศแถวนั้นอากาศจะหนาวภาคอันใต้ปากซองแดนหนาวพุ่นนะ แต่แถวบ้านเฮาอากาศจะร้อนทุกคน เห็นเขาเจ้าปลูกก็บ่เป็นมะใด อันเห็นอันของเขาเจ้าโซนเขาเจ้าหั้นนะแต่เฮาก็สิปลูกลองเบิ่ง หมดหลายเติบทุกคนเบไม้หกต้นนี่กะ หมดเก้าร้อยแปดสิบบาท เบไม้ทางฝั่งลาวจะแพง เพจเลิกกัน Larnoy เฮาไปถามเบิ่งนะถามนำเขาเจ้านะส่วนหลายก็มีแต่ราคาเดียวกันหมดแต่ละเพจในเฟซนะ อันนี้สองร้อย สองร้อยบาท มะพร้าว อันนี้ร้อยหกสิบบาทลิ้นจี่ ทุเรศนี่ก็ร้อยหกสิบบาทนี่ก็ทุเรศร้อยหกสิบบาท มากระทันสามเบกัดเบละร้อยพอดีเป็นสามร้อย กระทัน อันนั้นทุกคนกระทันใหญ่ๆนะกระทันรสนมสดเจ้าเอา กระทันเขียว ลงไป ข้าวเปะ ต้มเสื้อกระดูกหมูบ่ได้ซื้ออัน แบบใส่กรอกบ่ได้มาซื้อ ซื้อแต่กระดูกหมู
ตัวตัวนี้บ่ได้เห็นมันด้วย
บ่ได้จะเอาผักซื้อ
อืมชื่อบ่พักอ่ะ
ซื้อซื้อผักบุ้ง
ชื่อชื่อเลย ติดบ้าน
นี่ต้มใส่กระดูกหมูเลยบ่มีฮอทดอก ใส่กระดูกหมูนี่ก็แซ่บแล้วนะนัวๆรส นี่เอาเอาเอา
สิได้ท่านนี่เอาเพลูซูบัดนี้นะ
คีบเชื้อหม้อหันไว้บ่ได้ค่อยจะคีบ
เดี๋ยวมันจะเอาแล้วนะมันหุ่นยาวๆอยู่หั่นน่ะ
ปิ้งปลาเอาซะ
ปิ้งผู้ดีแล้วเลยนี่
นี่จับถ้วยเลย มือเบิ่งเดียวเฮ้ยมันก็บ่ไหวไปเลยแหละอะ ซื้อกระเทียมเจียวเท้าแคลอรี่เนี่ยบ่ซื้อบ่มาเด้อทุกคนกินข้าวเปะนำกันแซ่บๆเรื่องกินตอนเที่ยงกินแล้วจังไปโรงเรียนน้องๆก็สิไปโรงเรียนแล้วบัดนี้ แซ่บบ่แค้น
แซ่บ
บ่ดีเด้
แซ่บ
ชวนแม่ เอฟ ซี มาเด้อกินข้าวเปะนำกันเด้อ
มันจะกินข้าวเปะเหมือนกัน
แซ่บบ่ลอรี่
แซ่บ
ไปโรงเรียนได้กินในนั้นเด้อดูเด้อ
ต้มข้าวเปะสู่น้องๆกิน
อืม
กินแล้วพาได้ไปโรงเรียน
เป็นเริ่มโมนบ่เฮาเห็นมื้อแรกนะ
หมุน
โมนเห็นไปเด้อแน่มื้อนี้นะ
นะโซ โซเห็นไหมเลยมันนี่
อืม
เห็นให้มันเก่งนะ
มาแจ็คช้ำ
<laughs> บ่จักจำ
แล้วลืมนะ
ลืมล่ะ
เห็น
อ๋อ
อืม
อย่างถ้วยกาแฟนะจ๊ะ
อืม อืมเป็นอะไรที่จ่ายไปบ้างนะ แซ่บๆทุกคน กินข้าวเป้ฮ้อนๆตอนเที่ยง
เจ็บมันต้มสุกบง เจ็บบ่แข้ง
ๆเผ็ด เธอมากินหลายโพด
กลัวปืนใหญ่แหละ
ทางเผ็ดทางแซ่บ
ควายทึกนะกลัวปืนใหญ่ ควายไอ้จอกนะกลัวไม่ดู
อยู่เชียว อีน้อย
ควาย สามหม
ตามบอลอยู่ เข้าไปอีกกับนุ่งครึง
ซึ่งก้อนซึ่งก้อนซึ่ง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 โอ้ อัดสามไปได้ทุกคนเออไปของเห็นกะ ไปเด็ดปะนี้ บริการจอง กินข้าวเปน้องๆกับไปของเห็นทุกคน เลิกกะประมาณสามโมงครึ่งตอนแรงพอละ สำหรับคลิปนี้ละน้อยก็ขอจบไว้ซ้ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเพื่อเป็นกำลังใจละน้อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย